สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่องvip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่นะครับของวันที่ 18 มีนาคม 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฮานอยปกตินี้ก็จะออกเวลา6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่องvip tammada ก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้เห็นกันทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับดูกันเลย ว่ามีอะไรบ้างครับ เด่น4กับ5ครับ4กับ5นะ4กับ5 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5นะครับเด่นนะ 5 4 0 4 1 4นะครับเด่นนะที่เหลือนะครับตัวรองนะครับ2 4 3 4ครับ ส่วนชุดวินก็9 0 1 2 3 4 5นะครับชุดวินนะ ครับ จดเลยนะครับจดไปเลยครับ โอ้เกินเลยนะครับทันอยู่เนาะ ครับ ครับสวัสดีครับ